สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel อ่า MrProb Gaming กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มีข่าวดีนะครับสำหรับแฟน Diablo ทั่วโลกเลย นั่นก็คือ Diablo ภาค สอง นะครับ จะถูกจับมา Remaster นะครับ ก็คือเออจับมาทำใหม่นะครับ ใช้ชื่อว่า Diablo ทู Resurrected นะครับ วันนี้คลิปของเราก็จะมาพูดถึง ฟีเจอร์ใหม่ๆ ในตัวเกมนะครับ เท่าที่ทราบมาว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ ที่เห็นเห็นกันเลยก็คือกราฟิกนะครับ ที่เห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับ จะเป็น สาม มิติ อย่างแท้จริงเลย ภาคเก่านี้จะใช้ ทู ดี แต่ทำทำเหมือนเป็น ทรีดี นะครับ แล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย เขาจะแค่จะรักษาไว้แค่เปลี่ยนเป็น สาม มิติ ก็คือจะคงบรรยากาศเดิมๆไว้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ผมไม่แน่ใจว่า เขาจะแก้อะไรนะครับ แต่ว่าเดาว่าน่าจะเป็นข้อจำกัดทางเทคโนโลยีที่ เทคโนโลยีทางกราฟิกสมัยก่อนไม่สามารถทำได้นะครับ ก็คงจะทำให้สมจริงมากขึ้นนะครับ แล้วก็ไอเทมทุกชิ้นในเกม จะถูกนำมา remodel ใหม่ ก็คือกราฟิกเดิมแต่ทำให้ดีขึ้นสมจริงขึ้นนะครับ ก็เกมนี้ถือว่า ไอเทมเยอะมากๆนะครับ หลายพันชิ้นเลยทีเดียว นะครับ แล้วก็ทุกอย่างในเกมเนี่ย character monster ฉาก ดนตรี บทสนทนา ข้อมูล ต้นไม้อะไรอยู่ตรงไหน มุมมองเป็นยังไงเนี่ย เขาจะคงไว้หมดเลย เพื่อรักษา core ของเกมไว้ก็คือแก่น ของเกมไว้ให้ได้บรรยากาศเดิมให้มากที่สุด นะครับ ก็แฟนๆ ก็ไม่ต้องกลัวว่าทำใหม่แล้วจะแบบ เหมือนเดิมหรือเปล่า ได้อารมณ์เดิมหรือเปล่า เพราะภาคนี้ก็ถือว่าทั้งดนตรีแล้วก็ บรรยากาศเนี่ยระดับ คลาสสิกเลยนะครับ แล้วก็ Cinematic Cutscene เนี่ยเขาจะจะเอ่อจะจัดทำใหม่หมดเลย ซึ่งภาคเก่าก็จะมีอยู่ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ แล้วก็เสียงก็จะใช้เสียงเดิมๆ Sound Effect เดิมๆ แค่ปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้น นะครับ อัตราการเกิดของ monster ก็ เหมือนเดิม อัตราการ drop ไอเทมเหมือนเดิม ข้อมูลไอเทมเหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นก็คือแปลว่า ข้อมูลในเว็บไซต์เก่าๆ หรือว่าเว็บไซต์ Official ที่ชื่อ Arid Summit ของ Diablo ทู เนี่ย ก็ยังใช้ได้อยู่ ไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรทั้งนั้น นะครับ User Interface ด้านล่างที่เป็น เอช พี bar หลอดเลือด หลอดมานาเนี่ย ก็จะถูกปรับให้ดูดีขึ้น ใช้งานง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็หน้า Character เนี่ย ก็จะมีการ add advanced stat เข้าไปนะครับ ก็คือ stat พวกอัตราการดูดเลือด อัตราวิ่งเร็ว หรือว่าจะเป็น อัตรา Magic Find หรือว่าอัตราการเพิ่มการ drop ของไอเทมนะครับ ซึ่งภาคเก่าเนี่ยจะไม่มี นะครับ ภาคเก่านี่เราต้องคำนวณเองนะครับ ไม่มีการโชว์ ภาคนี้ก็จะมีการโชว์ ก็ดูกันง่ายขึ้นว่า character เรามี stat พิเศษอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เก็บทองเนี่ยจะมี เปิดปิด เปิดก็คือเก็บ auto วิ่งผ่านก็เก็บเลย แต่ใครอยากได้บรรยากาศเก่าๆเดินเก็บเองก็ปิดได้นะครับ แล้วแต่คนชอบ แล้วก็ภาคนี้เนี่ยจะลงคอนโซลพวกอ่า Nintendo Switch อ่า พี เอส โฟร์ ไฟว์ Xbox One นะครับ ข้อมูลเนี่ยแชร์กันได้ ก็คือน่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์เดียวกันหมดนะครับ ไม่มีการแบ่งแยก นะครับ แล้วก็ Support Joy Controller ผู้เล่นสามารถเลือกเล่นได้ระหว่างภาค Diablo ทู Original หรือว่า Lord of Destruction ซึ่งเป็นภาคเสริม นะครับ สามารถเลือกได้นะครับ กด Shift ก็มีการเปรียบเทียบไอเทมได้ที่ใส่อยู่กับของชิ้นใหม่ที่เราได้มาดูว่าอันไหนดีกว่ากัน ภาคเก่าทำไม่ได้นะครับ ภาคเก่าต้องเลื่อนไปเลื่อนมา ส่วนภาคนี้เราสามารถกด Shift ค้าง แล้วก็เปรียบเทียบได้นะครับ แล้วก็มีการเพิ่มภาษาในเกมอีก ห้า ภาษานะครับ เซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะเป็นการแชร์กันหมดเลยใน Battle dot net ไม่มีคิดว่าไม่น่าจะมีการแบ่งแยกเอเชีย ยุโรป อเมริกานะครับ แล้วก็ ladder reset เร็วขึ้นนะครับ เขาบอกว่าเร็วขึ้นจากปกติเนี่ย จะเป็น หก เดือน reset ทีหนึ่งภาคนี้ก็จะ เขาบอกว่าเร็วขึ้นผมก็ไม่แน่ใจว่าจะกี่เดือนนะครับ อาจจะเป็น สาม เดือนก็รอดูกันไป นะครับ แล้วก็ข้อมูล ซีซั่นเก่าๆของ ladder เนี่ยสามารถเปิดเก็บไว้ดูได้ กดกลับไปดูได้ก็คือ อยากดูว่าซีซั่นที่แล้วใครติด top ร้อยสองซีซั่นที่แล้วใครติด top ร้อย top สิบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถกลับเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือ character ไม่มีการ expire นะครับ ภาคเก่าเนี่ยถ้าไม่มีการเข้าไปเล่น ช่วงระยะเวลาหนึ่ง character ก็จะหมดอายุนะครับ ก็ภาคนี้ไม่มีนะครับ ไม่ได้เล่นปีหนึ่งก็สามารถกลับเข้าไปเล่นได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีข้อหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่น่าตื่นเต้นนะครับสำหรับแฟน Diablo ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าในเมืองไทยเนี่ย แฟน Diablo เยอะไหมนะครับ เพราะว่า เกมนี้ก็ ยี่สิบ ปีแล้วเนาะก็สมัยก่อนคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตยังเข้าถึงไม่ง่ายเหมือนสมัยนี้นะครับ ก็ ภาคสมัยก่อนเนี่ยยังต้อง เขาเรียกว่าอะไรต่อโมเด็ม ห้าสิบหก เค ตูดๆอยู่เลยนะครับสองชั่วโมงตัดทีหนึ่งชั่วโมงตัดทีก็เล่นทีก็หงุดหงิดกันไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆ Diablo ทั่วโลก ซึ่งผมเนี่ย ถือว่าเป็นแฟน Diablo ตัวยงคนหนึ่งนะครับ เพราะว่าเล่นจนเสียการเสียงานเสียการเรียนนะครับ ไม่เป็นอันเรียนกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe รบกวนด้วยนะครับ ก็ถ้ามีข่าวอะไรใหม่ๆมาอีกก็ผมจะมาทำคลิปอัปเดตให้อีกนะครับ แล้วก็เมื่อเกมออกเนี่ยจะทำคลิปสอน basic การเล่นวิธีการเล่นข้อมูลต่างๆนะครับ ซึ่งเกมนี้ถือว่าเป็นเกมเก่าแต่ว่าเทคนิคเยอะมากข้อมูลเยอะมาก ถือว่า gameplay มันเนี่ยถือว่า deep มากนะครับอืมถึงจะเป็นเกมเก่าข้อมูลต่างๆ ถือว่าต้องศึกษากันเยอะนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ยังไงก็ติดตามชมกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ